สบายดีพี่น้อง พ้อกันสีแลงๆมื้อนี้
ไปอย่างคุณ
อยู่นาพี่เลยพี่น้อง ฝนตกมื้อเช้านี่ พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยอกระดุงอีกมื้อนี้ กระดุงปลาเข็งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่ได้ปลาซิวได้แต่ปลาเข็งน้อย หลายแท้หลายวะ
ไปให้เดี๋ยวก็ หลาม
ยออยู่นาเฮาเองเลยอันนี้ นี่ โอ้นี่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 
ปลาเข็งน้อยปลาเข็งน้อย พี่น้องครับ
สามดางเลยพี่น้อง
พอสีเดี๋ยวนะเบิ่งดู
ไอ้ไอ้ปลาซิวเนี่ยเหรอห้องว่ามันแม่
โอ้นี่ปลาเข็งน้อยพี่น้องแต่สะออด
ย่างน้ำ
ได้หลายเติบแล้ววะ
สองคู่สองคู่แล้ว
เอะเอะ
ตา
เอะเอะ
คู่เบอร์สามเบอร์สิบแปดเนี่ย
เบอร์สิบแปด
เบอร์สิบแปด เกือบเต็มคู่แล้วพี่น้อง
ก่อนนี่อีกเต็ม
ก่อนนี้เบอร์สิบหกนี่เกือบเต็มละ
น้ำมันลีขึ้นมา
แต่สะอ่อนขนาด
อยู่ดีๆอยู่ดีๆบ่ไปบ่ไปย่าน
ฝากนั้นแทบบ่ไปเบิ่งบ่ได้เลิกน้ำเลิก น้ำไหลแหง เดี๋ยวยอมมึงพี่น้องเบิ่งดิดู
เดียวเดียว
โอ้ยนี่อยู่ดีๆได้อเถอะ
เอ้าเนี่ยฟองที่ก็ได้ละ ปลาน้อยที่เต้นที่ปลาเลยตัวตู้นั่นโตแล้วก็ตัวนี้
บ่ไปย่าน
ประมือนั่งพร้อมแล้วนะก่อนยานปั๊บแล้วนะ
อืม
อู้พี่น้องพี่น้องนี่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 
ปลาเข็งปลาเข็ง
มีแต่ปลาเข็งน้อย
ปลาเข็งน้อยปลาเข็งน้อย
ก่อนพันละ
ไอ้จริง
เป็นห่อสวย
มื้อนั้นได้แต่ปลาซิว มื้อนี้ได้แต่ปลาเข็งพี่น้อง
ปลาเข็งน้อยปีนี้ขนาด
ฮึดฮึด นาน
ปลาเข็งน้อยนี่ขนาดปี
อีไฮได้เมื่อกับแบบนี้ละมันได้ปลาซิวนะฮึดเอาบ้านหนึงก็ซ้ำนี้ซ้ำนี้คือ
มันจะปลาซิวหมดเลย
โอ้นอนคืนแม่กูไม่ไหวแม่แม่บอกตายตาย
ขนาดพี่น้อง สะอ่อนขนาดพี่น้อง
นี่จะปลาเข็งน้อยร่อนจ้อน
บ่มีโตตำกระดุ้งกับแม่บ่ได้แฮะก่อน
ต่อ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 
มื้อนี้คนบ่แดดไปที่ได้ดำของแม่ตายให้เรามื้อเนี้ย แล้วเราจะ
โอ้สะอ่อนขนาด หลาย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 
ก็ก็ไม่ได้
อืมแม่นอันเดิน
เรียบร้อยบ่
เร็ว
แม่นอันเดินกระดัดกระเดียแบบนี้นะ
ลูกหนึ่งสามค่ำห้าค่ำ
ด่างของมันแมวก่อนเข้าดีด่ะ
โอ้ อีกโก้กับได้นี่ตอนอีกเป็นนี่นะ
บาดได้บาดบ่ได้
นี่
ข้าเขายกเอ็นก็ ก็ยกนำ
นก
ให้เห็นกินก็ยก
หัวหน้าเพิ่นก็แต่งแจวมามากินอันนั้นพี่น้อง
คุณไอ้จี้มันจี้ซา
ปลาซิว
คุณน่ะไล่ลำงัวอยู่คุณน่ะ
อย่ามันอย่ามันอันนั้นนะ
มาล้างเอาเลย
บาทนี่เขาดี
โอ้ย
ล้างก็ล้างก็ล้างน้ำธรรมชาติล้างน้ำสะอาด สะอาดแบบธรรมชาติ
ทั้งเต้นทั้ง
กินปลาซิวเด้อพี่น้องเด้อ กินอยู่ข้างกระดุงนี่แหละ นี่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  ผู้หญิงเป็นผู้ยอผู้ชายเป็นผู้กิน
เฮ็ด
เอามึงดูเอาคำนึงคักๆมึงดูพี่น้องมึงดู
เผ็ดเครื่องหน่วย หอม
เพชรนี่คอยก็ว่าคอยใส่หนักเติบอะไรนี่
โอ้ลืมเห็นเผ็ดพี่เนาะ
อืมเอาคำใหญ่ๆใช่ไหมเออปอกกระเดือดน้อยกระเดือดแน่นเสือหมดด้วยนะ
ที่บดีตาเลย
จึงก่อนจึงก่อน
เอาพี่น้อง
ร
อดอยู่บนเนาะ
พี่มาต้อนน้องหน่อยแม่
นี่นี่นี่ใช่
ตั้งซอกเดียวไปเดียวมา
อย่ามันกิ้งลงไปมันก็มันแบบ
พี่เลย อืมเอา
อายุพี่ไอ้ลูกพี่
มาเลยแม่เจน
อืมคำใหญ่
หอมบัวหอมปอม ถ้าคุณมีแต่หอมลาบหอมลาบหมด ตามห้านเลยก็หมด
อืม
แม่มันพอแล้วพี่บอกปลาซิวให้นะ
นี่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  คำนี้เห็นใหญ่ๆพี่น้อง
น้ำฮ้อนก็เย็นมันไหมมาเย็นน้ำน้องกิ่ง
ครับ
แดดออกแล้ว โอ้ปีนหัวแล้วบัดนี้เอ้า
แบ้ปะ
มาเลยพี่น้อง
เจนหั่นละ
เก่งวะนะ
อืม
คนเราอยากไปหาพ่อ อ้าวไอ้จริง อันนั้นล่ะเอาทำโยกแล้วพันกันลูกกันเอาไปไว้ให้เอางัดไปเทิงลูกอีก
เห็นหรือรีดน้ำเห็น
ค่อยได้ตกเด้
หวานหวาน
โอ้ยน้องบอกกินพัดเลยกินน้ำมันขนม
โอ้เผ็ดเนาะ
เผ็ดได้แบบเนี้ย
ตัวนี้ตัวใหญ่
ที่แข็งเขาแจ้งเตือนนะ
เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อคำนี้เด้อ อืม
มีเหล้าขาวเนาะ
งดเราขบันษาชม
ได้แล้วพี่
ผ่านแล้วนั่นเนี่ยนี่เอาคำนี้ก่อนเอาคำนี้ก่อน
คัก
มามาพี่น้อง ตัวนี้ดินอยู่ ห่อไว้
อืม
ปลาเข็ง
นี่จะไม่หอม
หอม
ก็แม่นหรอบ่
ปลาเข็งน้อยพี่น้อง
มาตั้งหนา อู้เกือบจะมองก็ได้ก็ต้อง ยัง
อืม
อันแม่เสือมาเอาเมื่อกี้เออเนาะ ดังนี่ ก็มาเอา อืม
ครับคำนี้ครับ
ไม่หนเนาะ ผู้สนใจจะไปเนาะ
โอ้เผ็ดพี่น้อง มาได้พยางค์นะ โอ้ขึ้นหัวพ่อเจนได้เนาะ มันเฝ้าแต่อยู่งันแต่โดน
อะเด้อ
โอ้คำนี้อ้าวเพื่อพี่เพื่อน้องเดี๋ยวคำนี้เยอะ
อ๋อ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 
อย่าให้ออกอย่าให้ออกเสียของ
อืม
ใส่ลูกโดดอีก ก่อนเอาปลาไปอีกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์ให้เด็กก่อน
โอ้เผ็ดเผ็ด เหงื่อแตกเลยพี่น้อง ขอขอบใจเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากช่อง Loukthaithong channel เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ พบกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ บาย